สำบายดี สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ ที่เปิดเบิงคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สิมาร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งให้ฟังนะคะ ของเป็นบทเพลงที่เก่าแล้วล่ะ แล้วก็มีคนมาร้องใหม่หลายๆนะคะ ก็เลยสิหยิบยกมื้อนี้มาให้ฟังเลยกันแล้วกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า นักร้องบ้านนอกนะคะ นี่ก็นักร้องบ้านนอกคือกันนอกนอกบ้านอยู่นอกหมู่เลยนะคะสิบอกไว้ก่อน <laughs> หัวแต่ได้ย้ายมาอยู่ในเมียง <laughs> เป็นเด็กในเมียง <laughs> ขอบคุณน้องไส้ลาที่อยู่ทางฝั่งโค้งนะคะ มีเพื่อนบ้านขอเพลงมาบอกว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่ง ของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะไปฟังกันเบิ่งเนาะ เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่เรา ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนาเพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง สำหรับเพลงนี้นะคะเคยใส่ประกวดตั้งแต่อยู่ป.3 นะคะ ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบเพลงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า